คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตา ลองวางทุกความกังวลลงชั่วคราว ไม่ต้องคิดถึงสิ่งที่พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง ไม่ต้องแบกเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งวัน ให้หัวใจของคุณได้พัก ได้เบา และลองฟังเรื่องเล่าก่อนนอน เรื่องของต้นไม้กับสายลมกันนะคะ ณ ป่ากว้างใหญ่แห่งหนึ่ง มีต้นไม้สูงตระหง่านอยู่กลางทุ่ง มันคือหนึ่งในต้นไม้ที่แข็งแรงที่สุดในแถบนั้น ลำต้นใหญ่ มั่นคง รากหยั่งลึกลงไปในดิน ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ต้นไม้เชื่อเสมอว่า การยืนนิ่งอย่างแข็งแรง คือสิ่งที่ทำให้มันมีค่า เมื่อสายลมแรงพัดผ่านมา กิ่งไม้ต้นอื่นโอนเอนไปตามแรงลม แต่ต้นไม้นี้กลับเลือกที่จะยืนนิ่ง ไม่ขยับ ไม่โอนเอน เพราะมันคิดว่า ถ้าปล่อยตัวให้ลมพัด ก็คือความอ่อนแอ วันแล้ววันเล่า ฤดูแล้วฤดูเล่า ต้นไม้ยังคงพยายามแข็งแรงต่อไป แต่ลึกๆแล้ว หัวใจของมันเริ่มเหนื่อยล้า เหนื่อยจากการต้องยืดหยัดต่อสู้กับทุกสิ่งอยู่เสมอ จนวันหนึ่ง มีสายลมอ่อนโยนพัดผ่านมา ไม่ใช่ลมแรง ไม่ใช่พายุ แต่เป็นสายลมเบาๆ ที่พัดพลิ้วเหมือนเสียงกระซิบ ลมนั้นพูดกับต้นไม้ว่า เธอไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา บางครั้ง การโอนเอนก็ไม่ได้หมายถึงความพ่ายแพ้ แต่เป็นการพัก เป็นการผ่อนคลาย ลองปล่อยให้ฉันพัดผ่านเธอบ้างสิ ต้นไม้เงียบไป มันไม่เคยคิดว่าจะปล่อยตัวไปตามแรงลมเลยสักครั้ง แต่ในความเหนื่อยล้าที่สะสมมานาน มันตัดสินใจ ลองปล่อยกิ่งก้านไปตามสายลมดูสักครั้ง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เสียงใบไม้ไหวดังเบาๆ ราวกับเสียงดนตรี กิ่งก้านแกว่งช้าๆอย่างอิสระ ต้นไม้ไม่เคยรู้สึกเบาสบายแบบนี้มาก่อน วันนั้นเองมันได้เรียนรู้ว่า การโอนเอนไปตามสายลมไม่ได้ทำให้มันอ่อนแอ ตรงกันข้าม มันคือการยอมให้ตัวเองได้พัก และนั่นคืออีกหนึ่งรูปแบบของความแข็งแรง คืนนี้ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องราวหนักแค่ไหนมา ลองให้หัวใจของคุณได้พัก ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องยืนหยัดสู้กับทุกสิ่งเสมอไป บางครั้ง แค่ปล่อยให้ตัวเองได้พัก ได้โอนเอนเล็กน้อย คุณก็จะพบว่า ความสุขและความสงบอยู่ใกล้กว่าที่คิด ขอให้คืนนี้คุณได้นอนหลับอย่างสงบ และตื่นมาพร้อมหัวใจที่เบากว่าเดิม